ไปไหนกันคะ
ไป ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ
จะทำอะไรมั้งคะ โอ้โห นี่มีของเล่นด้วย
เออ เล่นปะล่ะ
เล่น น้ำมันลึก
ถึงแล้ว
น้ำหน้าบ้านด้วยอ่ะ
ไปดูสิ
นี่แต่น้ำหน้าบ้านนะแม่
เอามีสระสระน้ำหน้าบ้านด้วยเหรอ เอาไปดูที่พักแล้วสิ
ได้
อ่า วันนี้เรามาพักที่สีดารีสอร์ทนะคะ ทุกคนนครนายกนะคะ นี่เลยบรรยากาศ ตรงล็อบบี้นะคะ ตรงล็อบบี้
กายแบบนี้อ่ะน้องใหญ่มากเลย
อ้าว ไปเร็ว ไปห้องพักแล้วก่อน
ไปพักแล้วไป
ไป let's go อ้าว ถึงแล้วแท้แทน
หนึ่งสองสามสี่
นอนกี่คนคะเนี่ย
สี่คน
อ่ะสี่คนของกายอันไหนอ่ะเลือกเลยเลือกเลย
เอารองเท้าอ่ะรองเท้าไว้ที่ไหน
เอาไว้ไว้ใต้นี้สิ ได้โต๊ะสิ
บ้าห้องน้ำ
นี่
ห้องน้ำ
ที่พัก จะพาเด็กๆไปดูแกะนะคะ โอ้โห น้ำตกไหลแรงมาก
แรงมาก
โอ
แม่ตกตกล้งไปนี่ไงน่าตกลงไป เออน่าตกลงไปมาก ตัวแก น่าตกลงไป
น้ำแรงมากเลย เอฟาร์มน้องแกะนะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูแกะนะคะ ด้านในก็จะมีแกะด้วยนะคะสำหรับที่พักที่เรามาเนาะ Welcome เข้าฟรี
ตัวจะออกจากกรง ใช่ไหมคะ
อืม หิวกันใหญ่เลย โอ้โห <laughs> นั่งเลย โอ้โห วิ่งเอาไหมอ่ะ เขาเวียนหัว โอ้เวียนหัวแล้ว พอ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  พอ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 ไหนเดินลงสิ อ่ะลองเดินลงสิ <laughs>
ว้าย
เอียว
ไป
รถไฟบ้างคะพร้อมยัง ไหนไหนขึ้นทางไหนคะ โอเคขึ้นเลย เอ้ย คนขับรถไฟทำไมทำไมหน้าแดงแดงอะ อืมปีนเก่งมากเลยค่ะ ระวังจะตกลงมานะ ที่นี่นะคะทุกคนมีสวนสนุกให้กับเด็กเล่นด้วยนะคะนี่เลยบรรยากาศด้านในนะคะท่ามกลาง หุบเขานะคะมีร้านกาแฟนะคะอยู่ทางด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีให้เด็กเล่นนะคะ กิจกรรม กิจกรรมเยอะมากๆเลยสำหรับที่นี่ อ่าไหนสไลเดอร์ให้ดูหน่อยค่ะ สไลเดอร์ให้ดูหน่อยค่ะ ถูกใจเด็กๆเลย โอ้โหหน้าแดงแล้วอ่ะ
ว้ายว้าย
อ้าวไปเลย let's go โอ้ปีนทางทางด้านนี้เหรอคะ อ้าวมามามา อู้ ไปไหนคะเนี่ย
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำโอ้โห แล้วสกายไปไหนคะเนี่ย
ใช้ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อไกายไปเล่นอะไรไม่รู้ กายเลยอยากไปเล่นน้ำนะอ่ะไปเดิน จะพาทุกคนไปเล่นน้ำ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการเล่นน้ำนะคะอ่ะสกายไปเดิน จะไปเล่นน้ำกัน สไลเดอร์แล้วนะ <laughs> เก่งแล้วเอามา <laughs> อ๋อไปเรียนว่ายน้ำมา เริ่มว่ายเก่งแล้วไม่กลัวน้ำแล้วนะครับทุกคน นี่ เด็กชายสกาย โอ้โห เก่งมากเลย ห้าขวบ ว่ายน้ำ ไม่กลัวน้ำแล้ว ไปเล่นน้ำบ่อย นี่ ไปไหนมา เขาเล่นน้ำกันอยู่นี่ เล่นไหม ไปดูแกะมา อ่ะมาเลยค่ะ มา เปลี่ยนชุดค่ะ มา ไปดูแกะมาเหรอ
เย็นเย็น
น้ำเย็นมาก
ไป
โอ้โห สกาย สกาย วิ่งเก่งมาก โอ้โห เออ เป็นไงบ้างคะ <laughs> หลังจากไปเล่นน้ำมา สั่นเลยใช่ไหม จะไปเล่นสระว่ายน้ำต่อเหรอ โอ้โห มือเหี่ยวเลย โอ้ สั่นไหมคะ สั่นไหม สั่นเลย เราไปเล่นอะไรต่อ ไปเล่นอะไรต่อเลยไปบอกเพื่อนสิ อะไรนะ
น้ำ
สระน้ำ มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ เอาไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อย เราไปไหนกันคะเนี่ย ทำไมเดินไกลจังเลยอ่ะ ไม่ถึงจักทีเลย
เรา
อันนี้รถเราเหรอคะ อ๋อ เรามารถบัส
ใช่ เนี่ย
ถึงยังอ่ะสระว่ายน้ำอ่ะ
ยังเลยแค่ถึงแล้ว
คะ ไกลยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
นี่อันนี้บ้านของเรา
อ๋อ นี่รถของเราใช่ไหม นี่รถของเรา <laughs> จำได้ด้วยเหรอ ไป เร็วๆ
ไปเร็วนั่นน่ะ
วิ่ง วิ่ง จะไปเล่นสระว่ายน้ำกันนะคะทุกคน เดินไกลมากจากที่พักของเรา พื้นที่กว้างมากเลย
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my
<laughs> ไกด์ทำไมว่ายแรงจัง
dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
โอ้โห เก่งไหม เก่งไหม เก่ง ไป ขึ้น โอ้
รถไหล
<laughs> รถสามล้อ รถสามล้อ รถมายัง อ่า ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินอาหารเย็นกันนะคะ ระหว่างรอก็มีนกแก้วให้ดูด้วย นกอะไร นกแก้ว นกแก้วร้องไง
ใช่นกแก้วเหรอ นกกระตั้วไม่ใช่เหรอ
นกแก้ว
นกอะไรที่เขาเลี้ยงที่บอลมันเลี้ยงอะนกอะไรอะ
<laughs> นกอะไรก็ไม่รู้ ระหว่างรอรถนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางไปทานอาหารกันนะคะ ที่ห้องอาหาร อ้าว
ไปดิ
รถมาแล้ว
ไม่รู้ดิเล่นปะล่ะ เมา
ให้ระวังตกเลยนะ
ใครเมาพี่อ่ะ
อุเติมพลังก่อนใช่ไหมครับ เติมพลังแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับ ไปเล่นน้ำ โอ้โห กินให้อิ่มเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันต่อ อ๋อ ไม่แบ่งขนม อ่า นี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศเช้านี้นะคะ เออห้องอาหารติดน้ำเลย นี่ไง เห็นบรรยากาศน้ำตกไหลลินนะคะ บรรยากาศดีมากเลยสำหรับที่นี่เนาะ นครนายกจ้า โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ กินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป เล่นน้ำกัน ไปไหนนะคะ
ไปดูแกะ
ไปดูแกะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูสิ
อะไรอ่ะ
ฮะ เห็นอะไรอ่ะ โอ้ น้ำ น้ำไหลแรงมากเลย น้ำไหลแรงมากเลย
ระวังตกไปค่ะ
ระวังตกนะ
มีม้าด้วยมีม้าด้วย
อ๋อมีม้าด้วย ม้าตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย ไป เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่สีดารีสอร์ท นี่ อู้ม้าเขาปล่อยม้ามาวิ่ง โห เราจะไปเดินตรงไหนกันคะเนี่ย โอ้ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นทางเดินนะคะ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบ ไปดูฟาร์มอะค่ะ ทางนู้นมี มีแกะอยู่ตรงนู้นเต็มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้เนาะ ก็จะมีม้าเต็มเลย พื้นที่กว้างมากเลยค่ะสำหรับสีดารีสอร์ท ทุกคนไปกันเถอะ ร่มรื่นมากเลย เดินไม่ทั่วเลยนะคะ เพราะว่ากว้างมากๆเลย ใครที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะ มาที่นี่เลยนะคะ เพราะว่ามีน้ำตกด้วย แล้วก็มีภูเขา ให้เด็กได้อยู่กับธรรมชาติ
K S I.